ค่ะ
สำหรับขบวนเทียนนะคะจากวัดศรีประดู่นะคะได้รับการสนับสนุนจากธนชาตประกันภัยนะคะ ถัดจากขบวนเทียนของวัดศรีประดู่จะเป็นขบวนเทียนของอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะเป็นเทียนโบราณขนาดเล็กนะคะ
แบบดั้งเดิมขนาดเล็กนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ ชื่อผลงานคือคเนสามมังสาหารค่ะ อำนวยการสร้างโดยนะคะนายสรชัยครองยุทธค่ะในอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากที่ทำการปกครองอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพิบูลมังสาหารตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ
และขบวนถัดมานะคะเป็นขบวนเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะคะจากอำเภอตระการพืชผลค่ะ
ตระการเมืองข้าวหอม พรั่งพร้อมวัฒนธรรมงามล้ำหอไตพระเจ้าใหญ่วัดศรีมากมีเกลือสินเทาถิ่นเก่าบ้านคุลุเชิญค่ะ ฐานรองรับต้นหานหานชั้นแรกนะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร สูง 20 เซนติเมตรค่ะ ส่วนลำต้นค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงม้า ออกผนวดตามด้วยนายฉันทะ เหล่าเทพเทวาแสดงความยินดีค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะเป็นภาพพุทธประวัติปางอัญเชิญ ประกอบด้วยเหล่าทุกขเทวดานะคะ ท่าน อาจารย์ ผู้ประสานงานค่ะท่านอาจารย์สมคิดสนอักษร เป็นต้นเทียนนะคะประเภทแกะสลักขนาดกลางจากอำเภอเขื่องในนะคะ ต่อมาด้วยค่ะแกะสลักขนาดเล็ก จากอำเภอนาตาลค่ะ สวยงดงามทีเดียวเลยนะคะ จากอำเภอนาตาลที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลพร้อมด้วยนะคะพี่น้องชาวอำเภอนาตาลร่วมกับวัดปากแสงวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ ที่เห็นนะคะเป็นรถที่มารับขบวนนางรำจากโรงเรียนสงใหญ่นะคะที่แสดงผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดินทางปลอดภัยทุกท่านค่ะ สวยงามทีเดียว
โดยการเดินขบวน
และการแสดงนะคะจาก
ของ
เมืองในพิทยาคาร
เจ้า ของภาคเขื่องใน
อำเภอเคืองในค่ะ
ร่วมกับโรงเรียนเขื่องในพิทยาค Ladies and าร จังหวัด gentlemen, please อุบล welcome the ราช ธานี
Show from
Pityakan School. Let's move to Sawang Virawong Sawang Virawong District Procession. This is the last entrance candle. They decorate the top beautifully by natural materials and handmade flame. The truck consists of
สาค่ะประเภทแกะสลักขนาดกลางจากเทศบาล ตำบลเทพวงศาร่วมกับวัดอูมูลตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
Ladies and gentlemen, the next procession is a medium carved candle from Tebongsa Sub-District Municipality, together with Wat Umong of Khemmarat District. The front of the procession is the giant monkey holding the lotus to refer about the Lord Buddha receiving offering from an elephant and a monk. Following by the Prince Siddhartha riding a royal horse, following by his servant. ถัดจากขบวนของวัดบุรพานะคะ ติดพิมพ์ขนาดใหญ่ก็จะเป็นขบวนของวัดสุทัศน์ค่ะ ติดพิมพ์ขนาดกลางนะคะ พระจอมราชาปกแผ่นฟ้าสุริยสี นอทาน โอ้ยน้อขออัญเชิญเทพเทวดลเป็นมงคลบารสีสวรรค์จอมกษัตริย์ยิ่งยิ้มเปรมพระเกษมสมสว่างโดยไพมวลมานอันละประทานให้มวยมาลาย น้อทา มาละเด้อพี่น้องเด้ออำเภอเขืองในมาละเด้อ เต็นท์ของพิธีกรนะคะ เรายังมี9ดอกที่มีการแสดงขึ้นมานะคะ Hello from ผู้วานอุบล Street